พอผู้กำกับพี่ชายชาตโยดมเจอเซอร์ไพรส์วันเกิดกลางกองถ่ายละครสามใบไม่เถาก็หน้าแดงยิ้มไม่หุบเลยล่ะค่ะ เมื่อนักแสดงอเล็กซ์เรนเดล นิชาณัฐนิชา พรีมรณิดา ไอซ์อามีนา และผู้จัดเจษณัฐพงศ์พร้อมทีมงาน จัดเค้กฉลองวันเกิดย้อนหลังกลางฉากเปิดร้านอาหารในเรื่องของเชฟอเล็กซ์ด้วย ที่มาพร้อมกับครอบครัวนางเอกนิชา น้องๆ และหัวเรือใหญ่คุณพ่อกบทรงสิทธิ์ที่ห่วงลูกสาวแบบโอเวอร์สุดๆและไม่พอค่ะ ยังเป็นการคุยกันครั้งแรกหลังจากที่คุณพ่อไปรู้มาว่าลูกสาวคนโตอย่างนิชากับอเล็กซ์แต่งงานกันแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม แต่สีสันบันเทิงก็ขอให้พี่ชายแฮปปี้สุดๆ กับภรรยาสุดสวยวิกกี้ มีข่าวดีเมื่อไหร่รีบบอกกันด้วยนะคะ
ก็มีความสุขอยู่แล้ววันนี้ยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่เพราะว่าได้เซอร์ไพรส์
ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายย้อนหลัง2
<laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย
วัน
2 วันครับอยากทำงานราบรื่นละคร
ครับ อยากทำงานราบรื่น
ออกมาสนุกสนานนะครับเป็นคนดูชอบมีความสุขกับสิ่งที่เราสร้างสรรค์กันก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ
คนดูชอบ ครับ
ก็จะเป็นคู่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วก็คู่พีมอีกก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็แก้ไขกันทีละเปราะอะค่ะแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ทุกซีนทุกเรื่องราวในเรื่องนี้มันเข้มข้นมากจริงๆ แล้วก็แต่ละปัญหาจะแก้กันยังไงก็คอยติดตามในเรื่องค่ะ
สามใบไม่เถานะคะ ฝากด้วยค่ะ